เจ้ามนุษย์อุ้ยข้าขอจิกตูดหน่อย ข้าขอกัดตูดหน่อยเจ้ามนุษย์ เขาบอกขอกัดตูดหน่อยเอ้าจิกตูดหน่อย มาจิกตูดมาใจกันเต็มเลยอ่ะ
I have these lucid dreams where I can't move a
'Cause I'm lost in
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียวนะคะพาน้องโปรเจกต์มาเที่ยวในช่วงโควิดเรามาดูกันนะว่าโซนแรกจะเป็นตัวอะไร เอาแล้วนี่มันรูปอะไรอ่ะ หรอโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรอบๆนะดูรอบๆอุ้ยดูทุกคนมีลิงด้วยโปรเจกต์ดูลิงดิ นู่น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 
ไอ้เจ้าลิงนะฉันไม่มีอาหารนะเพื่อนแล้ว
นู่นฮิปโปต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย พี่โบไปดูฮิปโปไหมลูกอุ้ยไม่เอาอ่ะกลัวลิงอ่ะเขาปิดอ่ะ เขาปิดปะ โซนแรกเขาปิดอ่ะทุกคน ลิงคลองไปละโซนฮิปโปอุ้ยดูนกยุงนี่นกยุงนกยุงเห็นนกยุงไหมลูก
ค่ะ
ดูใกล้ๆป๋าจะพาเราไปดูใกล้ๆนะคะทุกคน นี่สวยไหมสวยไหม ดูสิดูสิโอ้ สวยมากเลยอ่ะ ไปเราจะไปกันต่อนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาตาม
เออใช่ มันใกล้หน่อยอ่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปดูอะไรกัน ยีราฟไปดูกัน ดูโปรเจกต์สิ โปรเจกต์อย่าไปอันนั้นเขา โอ้โปรเจกต์ลิงเยอะอ่ะโปรเจกต์ระวังนะลูก ดูโปรเจกต์ดิ โน่นโน่นยีราฟโน่นยีราฟยีราฟตอนนี้เขาไม่ให้อาหารแล้ว โปรเจกต์อย่าเข้าใกล้นะ
แล้วก็ตักแป้
ไหน ว้าวโอ้ยดูลิงดิ
ยีราฟก็มี
นี่ยีราฟก็มีใช่ไหม เราไม่มีโบรชัวร์อะไรเลยเราไม่รู้ว่ามัน
รักไหมอะปี
นี่ตอนแรกก็จะเป็นกวางอย่างเงี้ยสวยน่ารักด้วยนี่นี่นี่ทุกคนม้าลายน้องโปรเจกต์ดูม้าลายดิอ้วนปักเลย
แม่เขาทาสีมา
<laughs> ใครทาสี
มาเลย
โปรเจกต์ระวังห่างๆหน่อยลูก
มาเลย มาเลย
เบาๆอุ้ยน้องโปรเจกต์ไปเดินตรงนู้นเป็นเสือนู่น เดินดูนะ นี่ม้าลาย
ที่ตัว พุทโธ
ไหน
น่ารัก
อยู่ไหนอ่ะ
แต่มันอยู่ในบ้านในนั้น
อ๋อน้องโปรเจกต์จริงๆเขาอยู่ในนู้นมาดูสิ
ไหน
เห็นไหม
ไหน
เขาอยู่ในบ้าน เห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
เขาอยู่ในบ้านจริงๆ
ไหน
<laughs> ไปเราไปดูเสือขาวกันต่อเถอะทุกคน ดูโปรเจควิ่งไปแล้ว เฮ้ยอันนี้เขาทำเหมือนโซนใหม่ทำไมเราไม่เคยเดินมาตรงนี้เลยอะหรือว่าเราแบบขึ้นรถใช่ไหม อันนี้เป็นโซนแบบสัตว์แอฟริกาอ๋อเขาเดินดูได้รอบเลยเธอ ดูสิทุกคน
เดี๋ยวเราก็ค่อยลดเข้าไป
เข้าไหน
เพราะมันฝั่ง
แล้วแต่เธออุ้ย ดูดิ
โปรเจกต์ไม่สนใจสัตว์แล้ว
ดูสิทุกคนอ้าวดูโปรเจกต์สิ โปรเจกต์
นู่นตรงนู้นเห็นหน้าเลย
ห้ามเคาะกระจกโปรเจกต์เป็นอะไรคนขับรถเหรอ อ้าวโปรเจกต์หน่อยโปรเจกต์ให้เห็นหน้าหน่อยยืน ว้าว ขับรถจี๊ปอยู่ท่ามกลาง ตัวยังกลัวมากเลยสอนดูดิ ตัวนี้มองหน้าโคตรน่ากลัวเลย ดู ทุกคนอันนี้ก็จะไปแล้วนะสิงโตขาวบ๊ายบายสวยมากเลยอะจริงๆอะ
เหมือนหมาเลย
เออหน้าตาสวยมากเลยอะ
ไปไม่มีอะไรแล้ว
เราจะไปจากโซนนี้แล้วนะโซนนี้มีอะไรอีกเปล่า ฮะ โซนนี้ก็จะหมดแล้วนะโซนแอฟริกาเดี๋ยวเราจะลองไปดูโซนอื่นกันมั่งนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป ดูโปรเจกต์ดูโปรเจกต์ ต่อไปนะครับเอาลงถึง แรดสโมสรทางนี้ลูก ตัวอะไรอ่ะ มีอะไร
ไอ้ทั้งสองเข้าในนี้ดิ
ไหน มองไม่เห็นนะทุกคน
นี่ไง มาได้เจอ
เหรออ๋อมันเป็นตัวอะไร สุนัขจิ้งจอกโอ้โหจริงๆแต่มันนอนอยู่ในรูเรามองไม่เห็น มาต่อไปเราไปดูแรดกันเถอะน้องโปรเจกต์
มองเห็นอ่ะ
ไปดูแรดกัน
เจ๊ ให้หมาจิ้งจอกด้วย
ต่อไปเป็นแรดนะทุกคน
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี
ไปดูสิ นี่ไง
จัดกิจกรรมฉลองตรุษจีนในวันที่
อยู่นี่อยู่นี่ อุ้ย นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้
แม่คะขอดู
12-13 กุมภาพันธ์
นู่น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 
นะ
2564 สร้าง
แม่ขอดู
ป่าอุ้มลูกหน่อยดินิดเดียว
บรรยากาศแบบจีนด้วยการตกแต่งด้วยโคมแดง
ดูดิน่ารักอ่ะ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคล
เห็นหรือยัง
อย่าไปจับมือนะ
โชคดีและรุ่งเรือง พร้อมกิจกรรมร่วมสนุกนักท่องเที่ยวจะได้พบกับซุ้มกิจกรรมวัวทองรับโชคลุ้นรับอั่งเปา
หุย อ้วนมา ก อยู่ตรงแรดนะอันเนี้ย เป็นจิ้งจอกสุนัขหูค้างคาว
และของขวัญมากมายสำหรับนักท่องเที่ยวที่เกิดปีวัว
ไปเราไปดูแรดกันเถอะ
จะได้รับของที่ระลึกสุดแสนจะพิเศษ
เขา ต้องมีขบวนในนี่ด้วยนะ
จ้า
ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเตรียมไว้ต้อนรับนักท่อง
เอาขบวนเอาเสือออกมาแล้วแล้วกินหมูป่า
โอเคไป
นอกจากนี้จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวชมความน่ารักของลูกม้าลาย
ใส่
ไปเราไปดูแรดกัน
สมาชิกตัวใหม่ พร้อมทั้งลูกยีราฟที่เกิดในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
เหยียบน้ำยาฆ่าเชื้อก่อน ว้าวเรามาดูแรดกันแล้วนะ หูยโปรเจกต์ตัวใหญ่มากอ่ะ เหมือนช้างเลยโปรเจกต์ เหมือนไหม โหมีตั้ง4ตัว ไปยังอ่ะลูก โปรเจกต์มาเร็วเร็วมานี่แขนจะไปเลอะโอเคเราจะไปโซนต่อไปอ่ะนะเราลาจากแรดแล้ว แรดรู้สึกยังไงบ้างน้องโปรเจกต์ ฮะ
ตัวเบลอเลย
ตัวใหญ่มากโปรเจกต์ เราจะไปโซนไหนกันต่อเดี๋ยวเราลองไปดูนะ
ขบวนสัตว์ไงแม่
ยังขบวนดูตอนเย็นลูก ไปเดี๋ยวเราขึ้นรถนะเราจะไปดูกันต่อว่าเฮ้ยต่อไปจะเป็นโซนฟลามิงโก้ดูจะเป็นฟลามิงโก้นะ เราเดินไปตรงนี้เลยไหมเดี๋ยวให้ป้าป๋าขับรถตามไป ไป โซนต่อไปเป็นฟลามิงโก้โปรเจกต์อย่าไปจับราวลูกมันเลอะลูก
ฟลามิงโก้ ขายาวมาก
ยาวไหม
ฟลามิงโก้
<laughs> มันถามว่าจะเรียกฉันทำไม
มานี่หน่อย
พี่โป้หันหน้ามาหน่อยถ่ายรูปกับฟลามิงโก้หันหลังไปอ่ะ
น่าจะทำไว้เนี่ย
ยกมือ ฮะ
น่าจะเป็น กัน
ไอ้ฟลามิงโก้ ไปเราจะไปดูอะไรต่อไปขึ้นรถเลย ไปแล้วขึ้นรถเลยครับบ๊ายบายฟลามิงโก้ยัง อ่ะโหบรรยากาศดีมากวันนี้
จอดมันย้อนมา
ไม่มีคนเลยอ่ะดีมากอ่ะน้อยมากไปอ่ะรอด้วยรอด้วยไปเราไปดูเฮ้ยรอด้วย ทุกคนตอนนี้มันอากาศมันเป็นยังไงโปรเจกต์
เก่งมาก
อากาศมันร้อนมากว่าโปรเจกต์ต้องทำอะไร
กินไอไป
โอ้โหดูดิ ป้าป๋ากับโปรเจกต์คนละแท่งเลย
แม่
ฮะ
อันนี้มันออกรถใหม่ รถโคล่าสีฟ้า
ไหนไหม
หรอ รสชาติเป็นไงป๋า
ทางด้านค่ะ
รสชาติเป็นไงคะ
ลิงลิง
ไหน ลิงมันอยู่ทุกที่อะลูก มันเป็นลิงตัวเล็กอะตอนนี้จะเป็นพวกกรงแบบอยู่ในตู้กระจกอย่างเงี้ยทุกคน โอ้ขอต้อนรับเข้าสู่
ฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่
มหัศจรรย์สัตว์โลก
มันเดินอุ้ยอ่ะมันเดินอุ้ยอ่ะลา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 
ทุกคนมองไปฝั่งซ้ายมือนะคะเดี๋ยวแม่จะพาไปชมฝั่งซ้ายมือดูซิตัวอะไรน่ะเห็นไหมข้างหน้าน่ะ
ฮิปโป ตัวใหญ่
แม่น่าจะดำหมดแล้วล่ะครั้งนี้
ว้าวหัวธนู
วายธนูอะไร <laughs> ไม่ใช่
อ้าวมีพี่ลิงด้วย
มีพี่ลิงอยู่ด้วยเหรอโอ้ดูดิบ่าเบาๆหน่อย มันเป็นตัวอะไรวัวแดงมันคือวัวแดงนะทุกคนดู ว้าวเขาสวยไหมโปรเจกต์ ไปเกือบมาไม่ทันแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูโชว์กันนะทุกคน นี่พี่โปมาตรงกลางๆนี่มา นี่ โปรเจกต์ตบมือให้เขาหน่อย โอ้น่ารักน่ารัก ดูสิดูสิดูสิ
น้อยหนึ่งมันปีนป่ายได้ด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะไปตรงนู้นดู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 
แม่เดี๋ยวมันจะมาบนหัวเราเนี่ย
ไม่มา นู่นมีตัวหนึ่งไม่ยอมมา มาแล้วมาแล้วอุ้ยน่ารักไหม อ๋อ
นำสูตรเพื่อด้วย เขารอให้อาหารเสือ
ว้าวนู่นมีตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งมาแล้ว ไม่มาสักที โน่นโน่นโน่นเขาไปกินอาหารนันโด ว้าว
เก่งมากเลย เก่งมากเลยอ่ะ
เก่งไหม
แม่แต่เขาจะไปตรงนั้นอีก แต่แล้วก็อ้อม
น่ารักมากๆเลย
สวัสดีค่ะ
ชะนีไปเราไปดูชะนีกันโปรเจกต์เขาชอบมาหูโปรเจกต์ดูนู่นบนต้นไม้นู่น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 สีดำอ่ะ เห็นไหม
เห็นแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ตัวเลย
สองตัวเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน โปรเจกต์ชอบใช่ป่ะ อ๋อเขาอยู่บนต้นไม้ก็มีลูก หนูข้างบนเลยอะ ตอนนี้นะคะเขาไม่ได้แสดงโชว์เพนกวินแต่ว่าน้องโปรเจกต์ จะพาเข้าไปดูตัวเพนกวินที่มันอยู่ในตู้กระจกโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน เข้ามาแล้วจ้ะโปรเจกต์อย่าจับกระจกนะ เขาจะมาว่ายน้ำให้โปรเจกต์ดูแล้วโดดลงมา โดดนี่โชว์โปรเจกต์แล้วแหละ โปรเจกต์เอามือเข้าไปใกล้กระจกนะลูก ว้าวโปรเจกต์อย่าเอามือเล่นกับกระจกนะ นั่นนะเขาจิกหัวโปรเจกต์ละนั่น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  โดดเลยบอกเขาโดดเลยโดดเลย
เลยเลย เลยเลย
โปรเจกต์อย่าเอามือไปเถอะกระจกนาน โอ้เขาอยู่กันข้างบนเต็มเลยนี่ตัวนี้เขาก็จะว่าย โปรเจกต์น่ารักไหม
แม่เขาไม่แบบห่วงยางอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่เขามีห่วงเหมือนแบบให้รู้ว่าตัวไหนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าโปรเจกต์อย่าเข้าไปใกล้ นั่นนั่นนั่น นั่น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 โปรเจกต์ยืนหน่อยถ่ายรูปหน่อยดิถ่ายรูปกับเขาหน่อย ไหน อุ้ยเขาทำอะไรอ่ะ น้องโปรเจกต์เขา โปรเจกต์หันหลังหน่อยหันหลังหันหลังหันหน้ามาหาแม่เตย เดี๋ยวให้เขาบินก่อนให้เขาอันนั้นมาแล้วมาแล้วเขามาแล้ว ว้าวเขามาข้างหลังเขามาจิกหัวโปรเจกต์แล้ว เจ้ามนุษย์อุ้ยข้าขอจิกตูดหน่อย ข้าขอกัดตูดหน่อยเจ้ามนุษย์ เขาว่าขอกัดตูดหน่อยเอ้าจิกตูดหน่อย มาจิกตูดโปรเจกต์กันเต็มแล้ว
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้หรอกลิงมั้ง เราพร้อมยังเอาคันนี้ลูกไปบ๊ายบายเจ้าเพนกวินก่อน เราจะไปกันแล้วนะโอเคเราไปดูแสดงแมวน้ำต่อ
ฉันมาหาเธอ
อุ้ย
ฉันกำลังจะแสดงโชว์
โปรเจกต์อย่าเอา บ๊ายบายยัง บ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบายอุ้ยน่ารักอ่ะเขาบ๊ายบายกับโปรเจกต์ด้วยดูสิ
แม่เขาไม่ไปกับหนูเป็นด้วย
ใช่
แม่ไหนลองไปบายบายกับแม่ดิ
บ๊ายบายเขาบ๊ายบายกับแม่ไหม เขาก็บ๊ายบายกับแม่เหมือนกัน
น่ารักด้วย
เดี๋ยวตอนนี้เราออกจากสวนสัตว์กันแล้วเรากำลังจะไป
บางแสน
บางแสนต่อไปทำอะไรลูก
ไปเล่นน้ำ
โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะว่าน้องโปรเจกต์จะเล่นน้ำเป็นยังไงบ้างโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเราดูนะ
โอ้ดูดิ น้ำโคตรใสเลยเพื่อน
อ๋อน้ำก็ใส่เดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายให้ดูตอนเย็นๆใช่ไหมเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นยังไง
ร้อนมาก
ตอนนี้มันร้อนมากใช่ไหม เดี๋ยวให้น้องโปรเจกต์เล่นทรายเดี๋ยวซิน้องโปรเจกต์เล่นอะไรอ่ะ
โอ้มันแสบตา
มันสร้างได้ไหมมันไม่มีน้ำอ่ะแล้วก็เล่นอย่างนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วน้องโปรเจกต์จะพาลงไปทำอะไร
เล่นน้ำกันนะ
โอเคเดี๋ยวตอนเย็นให้น้องโปรเจกต์เล่นน้ำเดี๋ยวแม่จะลงไปเล่นน้ำกับโปรเจกต์โอเคไหม โปรเจกต์เดินมาอีกแล้ว ทุกคนดูสิน้ำใสมากๆเลยโปรเจกต์เป็นไงบ้าง หาปูได้เลยเหรอ
แม่เมื่อกี้หนูเจอปูแกง ปูตาย
จริงเหรอ
จริง
โหทุกคนดูนี่นี่นี่ให้ดูเลยว่าน้ำมันใสแค่ไหน
ดูผมดิ
นี่ดูสิ แบบไอ้ทรายมันเหมือนเป็นเลนๆเลยอะทุกคน
จริง
จริงไหมโปรเจกต์
น่ารักขาด้วย
ดูดิมันมองเห็นแบบ ใต้ล่าง
แบบปูเลยนะ
ใสๆมากเลยเดี๋ยวจะให้โปรเจกต์เขาจับปู นี่โปรเจกต์เก็บเปลือกหอยเร็ว เจอเปลือกหอยหนึ่งอันให้โปรเจกต์เก็บใส่กระป๋อง
อย่างนี้เลย
เจอปะ
เจอ
เออเก็บใส่กระป๋องเลย นี่โปรเจกต์เราจะมาหาสมบัติกันอันนี้อะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ยอะไร
ไหน
เห็นป่ะนี่ไงเปลือกหอยเปลือกหอยเปลือกหอย
ไหน
หนูก้มดูดิ เดี๋ยวเราจะให้โปรเจกต์อุ้ย ไปไง โปรเจกต์งมหอย
เย้เรากันกระดาษนั้นเลยเหรอแม่น้องคนนี้นะ
มีปูด้วยเหรอ
จริง
ปูดิปีปีป่ะ
นี่พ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 ี่เจ็บอ่ะ
โปรเจกต์
กูเปล่า เดี๋ยวจะพากูก่อน
เดี๋ยวเราให้ดูเนี่ยทะเลแบบไม่มีคลื่นเลยนะทุกคน คนน้อยมากๆ
นะลงขึ้นนะ
ดูดิ
อาบน้ำอ่ะ
เป็นบางแสนที่ไม่เคยเห็นเลยอะ บางแสนนี่คนน้อยมากๆ ดูสิโปรเจกต์เขาทำอะไร
วิถาปู
โปรเจกต์วิทย์น้ำหาปูเฮ้ยโปรเจกต์กลับมาตรงนี้เลยดูดิมันเป็นแบบขี้ตะไคร่ดำๆอ่ะ
ฮะ
ขึ้นมาเหอะขึ้นมานี่มา
ขึ้น ไม่กระป๋องกระป๋อง ไหนขึ้นไหน
ไปเราเดินไปดูฝั่งนู้นซิว่าจะมีตัวอะไรไหม
ไหน
ตอนนี้นะ
ฟัง
ป้าป่ากำลัง นี่มันมีปลาตัวเล็กๆอยู่ในน้ำนะแต่ไม่มั่นใจว่ามองเห็นหรือเปล่าอ่ะ แต่แบบเราเห็นอะ มองด้วยตาเปล่ามันเห็นนะมีปลาเลยอะน้ำใสแบบขนาดเห็นปลาเลย อันนี้ป้าป๋ากับโปรเจกต์กำลังไล่ล่าจับปลานะ เนี่ยตัวเองตรงเนี้ยเต็มเลยเป็นฝูงเลยนี่ มองไม่เห็นเลยเนี่ยมาดูดิเต็มเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมป่าน่าจะไม่เห็นเพราะมันเดินมันก็ไปโปรเจกต์เยอะ ดูสิเรามาลุ้นกัน
โอ้ถ้าจับได้เนี่ยโคตรเก่งเลยโอ้ยเนี่ย
ต้อน
ไปนู่นแล้ว
ถ้าจับได้แสดงว่าปลามันตาบอดอะ <laughs> โปรเจกต์บอกเพื่อนๆนี้วันนี้เราได้ตัวอะไรแล้ว
ใช้ชัว
อ่ะเราไปดูกันไหนไหนอยู่ตรงไหน ไปดูซิน้องโปรเจกต์พาไปดูซิโปรเจกต์กำลังว่ายน้ำไปดู <laughs> เดี๋ยวเราไปดูปูกันปีขอดูปูหน่อย ได้ปูกระดองหลุดดิเปล่า
มันอยู่ในหอย
อ๋อมันเป็นปูเสฉวน โอเคโอเค
เบ้
อันนี้เราเก็บมาดูเฉยๆนะแล้วก็ปล่อย
บายบาย
วันนี้น้องโปรเจกต์ไปแล้วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายยัง
บาย
ไปเราจะไปอาบน้ำแล้วบ๊ายบายไป ไม่ไปแม่ไปแล้วนะ ไปแล้ว